สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับบุ๋มนะคะ วันนี้นะคะบุ๋มก็มีของที่ถูกและดีของ Maybelline New York เริ่มแรกนะคะ จากตัวแรกเลยเนี่ย ก็จะเป็นเจ้านี่ ปรึบ หลายต่อหลายคนก็รีวิวมาแล้ว และมันก็ดีจริงๆ แค่อยากจะมา confirm ว่าดิฉันก็ชอบ เจ้า Maybelline BB Super Cover นะคะ ตัวนี้มันดีมากๆ เนื้อของมันเนี่ย <coughs> ปกปิดได้ดีเยี่ยม ผมใช้เบอร์ 01 นะคะ เราจะให้ดูเนื้อกัน นี่ เห็นมันโฟกัสไหม หรือมันโฟกัสหน้าฉัน เห็นไหม นี่ เนื้อเขาเนี่ย อุ้ยทำไมอย่ามาโฟกัสหน้าฉัน ลายก็ดัง เดี๋ยว เห็นไหม เนื้อเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความหนืด แต่ไม่ได้หนืดมาก เห็นไหม เห็นจากการตั้งยอดของมันไหม เพราะเราหยดลงมาแล้ว มันก็ยังตั้งยอดของมันอยู่ นี่ การปกปิดของเขาเนี่ย ค่อนข้างจะดีมากถึงดีที่สุด คือ ต้อง ถ้าใครที่มีรอยแบบรอยแดง รอยสิวอะไรเงี้ย คือใช้ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย เผลอๆถ้าแบบรอยไม่ได้ชัดมากเนี่ย ก็คือตัวเดียวอยู่ ไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์ กดทับหรือว่าทาทับหรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ความรู้สึกของบุ๋มนะ อันนี้มันความรู้สึกส่วนตัวว่า การที่พอบุ๋มทาไปเนี่ย ตอนแรกเนี่ยมันจะรู้สึกว่าไอ้หน้ามันจะดูแบบ matte ๆหน่อย แต่พอ ทิ้งระยะเวลาไปสักพักหนึ่ง จะมีความรู้สึกว่ามันเหมือนมันไม่ได้คุมมันมากอะไรเงี้ย หน้ามันจะดูวาวๆ ดูเป็นธรรมชาติ ดูแบบ ดูฉันไม่ได้แบบโบ๊ะอะไรมาอะไรเงี้ย แล้วก็ เขาค่อนข้างที่จะมีกลิ่นหอม ไม่แน่ใจว่าใครที่แบบรู้สึก แพ้กลิ่นอะไรเงี้ย จะเป็นไรไหม แต่เท่าที่ดูมาหรือว่าคนที่ใช้มาเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ นี่อะดูสองข้าง ระหว่างข้างที่ทากับไม่ได้ข้าง ข้างนี้ทากับข้างนี้ไม่ได้ทา ดูความเนียน ดูความที่เขาทำให้ผิวของเราดูใส ดูขาว เห็นไหม เนี่ย แล้วก็รูขุมขน เห็นรูขุมขนไหม เขาค่อนข้างที่จะปิดรูขุมขนของเราได้ดี พอสมควรเลย คือต้องบอกว่าใช้แล้วหน้ามันเรียบเนียนมากๆ คือมันโอเคมากๆ โอเค ตัวที่สอง ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะหาซื้อยากนิดนึง ผมใช้มาประมาณ โอ้โห เยอะมาก <coughs> เสียงก็หายลายก็มา ชีวิตฉันดีได้อีก แป๊บซึ้ง แป๊บซึ้ง แป๊บนึงนะคะ อ่ะ ก็คือเจ้านี่ เจ้าแป้งตัวนี้ Clear Smooth นะคะ นี่ ตัวนี้เนี่ย อุ๊ย เห็นเลย เห็นกล้องเลยว่าเราตั้งยังไง ตัวนี้เนี่ยก็ กล่องเขาจะเป็นแบบนี้ เป็นหน้ารูปพี่เจนนี่อยู่แบบนี้นะคะ บุ๋มใช้เบอร์ 21 นะคะ ไม่ใช่เบอร์ 21 ใช้เบอร์ 02 ค่ะนะแล้วก็ปะเป็นเกาหลีกันไปนะคะ เป็นเบอร์ 21 กันไป ใช้เบอร์ 02 นะคะ เบอร์ 02 เนี่ย จะเป็นสำหรับคนที่ผิวขาวเหลือง ถ้าเกิดเป็นเบอร์ 01 เนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นผิวขาวชมพูเนาะ ก็จะเป็นตามสไตล์ของ Maybelline นะคะ โนคะ ฉันมีตะกะอะไรแปลกๆ อันนี้คือยังมีของอยู่ในนี้ เห็นไหม อันนี้คืออันที่ใช้อยู่ และดู มันก็กำลังจะหมดอีกแล้ว เป็นตลับที่แบบโอ้ ฉันใช้อันนี้มานานมาก จนตอนนี้มันไม่ค่อยมีขายอะ่ะ มันไม่มีขายด้วย แต่ฉันก็ยังมีสต็อกอยู่นะ ฉันยังมีอีกประมาณ 3-4 อัน แล้วเพื่อนก็มาขอซื้อต่อไปแล้ว แนะนำให้ใครหลาย ๆ คนใช้แล้ว และใครหลาย ๆ คนก็ชอบเนาะ ในตลับเขาก็จะมีพับให้อยู่ข้างล่างแบบนี้ เป็นพับแบบนี้ สภาพก็ค่อนข้างที่จะเยิน ตัวเนื้อแป้ง <laughs> ของเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นแป้งผสมรองพื้นที่ปกปิดได้ดี ช่วยเรื่องรูขุมขนแล้วก็ความกระจ่างใส เขาบอกมาว่ากระจ่างใสขึ้นถึง2ระดับเนาะ แต่บุ๋มก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องความกระจ่างใสของเขาสักเท่าไหร่ แต่บุ๋มแคร์เรื่องความเรียบเนียนของเขามาก เพราะมันใช้มากๆ มันค่อนข้างที่จะติดทนแล้วก็ดีมาก อันนี้คือบุ๋มทาไปแล้ว ทับรองพื้นตัวนี้ไป มันให้ความปกปิดที่เนียนมากเห็นไหม เมื่อเทียบกันสองข้างกับข้างนี้ที่เป็นผิวของฉันแบบธรรมชาติ ซึ่งมันดูแย่ มันดูแบบ มีรูขุมขนและมันก็ดูเห็นเส้นเลือดแบบ oh no แต่ข้างนี้ดูแบบโอเคมากๆ มือดูน่ากลัวเนอะ มือไม่มีเนื้อ คือถ้าใครสามารถหาซื้อได้ แนะนำว่าให้ไปหาซื้อแล้วลองใช้ดูแล้วรีบไปซื้อต่ออีกรอบหนึ่งเพราะมันไม่มี โซมากเลยอะ ตัวต่อมานะคะก็จะเป็นทาตากันบ้างเนาะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ นี่ เห็นไหมสีที่ผมใช้เป็นประจำ ใช้บ่อยๆ คือสีนี้ สีนี้ และสีนี้ มันค่อนข้างที่จะ ให้สีที่ดูเป็นไฮโซอ่ะ <laughs> เข้าใจไหม มันบอกไม่ถูกอ่ะ ส่วนสีดำและสีบนนี้หนูก็บุ๋มก็ใช้ คือจะมาใช้ไลท์ตามเนี่ย ไลผมต่างๆตรงเนี้ย เพื่อให้มันไม่ได้ดูแบบหัวเบ่งหัวเถิกมากจนเกินไปนะคะ สี2 3 4 สีที่บอกมาเนี่ยว่าแบบเฮ้ยฉันใช้บ่อยนะฉันชอบ เดี๋ยวฉันจะ แตะให้ดู คือมันสวยจริงๆ มันแบบ มันดูเป็นไฮโซ มันดูแบบ ดูใช่ มันดูแพง มันเป็นสีที่มันโอเค แล้วมันควรสรรสร้างอยู่ในนี้อยู่แล้ว พูดซะจริงจัง นี่ เดี๋ยวนะ คืออาจจะไม่ได้เห็นชัดมาก แล้วเนื้อสีของเขาค่อนข้างที่จะติดดี สีของเขาเนี่ยมันจะมีทั้ง เป็น เดี๋ยวนะ โฟกัสให้ดูก่อน เห็นไหม สีเขาค่อนข้างที่จะสวยเวลาที่ทาตาแล้วเราแบบ blend ดีๆเนี่ยมันจะใช่มาก ใน palette เนี้ยคือมันดีอย่างหนึ่งที่มันมีทั้งเนื้อที่เป็น matte และเนื้อที่มี shimmer เนาะก็ shimmer ของเขาเนี่ยคือไม่ได้เลวร้าย คือเป็น shimmer ที่ใช้ได้แหละใช้ได้ดีเลยทีเดียว มันสีกำลังสวยเลย คือเหมือนเขาคัดสรรมาดีมากแล้ว อันนี้คือตัวเดียวอยู่ไปต่างจังหวัด อันนี้อันเดียวอยู่เพราะฉันเอาไปเขียนคิ้วด้วย ในตลับของเขานะคะ ก็จะมีแปรงมาให้2ตัวแบบนี้ เห็นไหม อันนี้คือ ด้านนี้คือดีนะ เพราะว่ารู้สึกว่าเวลาเรามาทาเนี่ยตรงขอบตาด้านล่างเงี้ย คือ มันค่อนข้างที่จะโอเคเอาตาเลย <laughs> มันค่อนข้างที่จะโอเคเนาะ ส่วนหัวสองหัวนี้ก็ ดีอีกอย่างหนึ่งคือเขาให้มาสองแบบขนาดมาประมาณเหมือน2ไซส์ไง มันใช้ง่ายอ่ะ มันดูแบบอเนกประสงค์ ก็ โอเค ค่อนข้างที่จะดี ทำตกบ่อยมากก็แตกไปจ่อยนึง ก็ยังได้อยู่ โอเคอยู่ ตัวต่อมาค่ะ อันนี้ก็มีใครหลายๆคนพูดถึงเหมือนกัน นั่นก็คือเจ้า มัสคาร่าตัวนี้นะคะ นี่ เจ้ามัสคาร่าตัวนี้สีออกชมพู กลีบบัว ไม่ใช่ ชมพูนุดๆอ่อนๆ ชมพูอ่อนๆหน่อย นี่ หัวแปรงเขาจะเป็นประมาณนี้ ค่อน โอ้ย เห็นไหมเนี่ย โอ้โอ้ no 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 การตั้งกล้องของฉันพังเพราะฉันนี่ ฉันใช้ปากกาดันกล้องเอาไว้ หาขาตั้งกล้องไม่เจอ อ้าว มีการปรับเปลี่ยนมุมกล้องฉัน อ่ะ นี่ มันทำยังไง มันชอบมาโฟกัสหน้าอย่างเดียว ตึง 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 ไม่โฟกัส เห็นไหม หัวแปรงของเขาจะเป็นประมาณนี้ คือมันจะเป็นมีแนวโค้ง แล้วก็จะมีแบบข้างบนมันจะแบบเหมือนเส้นเขาจะยาวกว่า มันช่วยให้ขนตาของเราเนี่ยมันแบบงอนแล้วมันก็ดูยาวขึ้น แต่มันไม่ได้ให้ความ มันไม่ได้ช่วยให้หนามากอะไรเงี้ย แต่ว่าก็หนาในระดับหนึ่ง แต่ มันจะให้ความงอน ความแบบดูเป็นธรรมชาติ แต่เป็นธรรมชาติที่ไม่ได้ธรรมชาติ ธรรมชาติ เป็นธรรมชาติที่ ฉันรับได้อะ ฉันไม่ต้องติดขนตาปลอม ฉันก็อยู่ได้ เพราะฉันมีเธออะไรอย่างนี้ นี่มันก็จะหมดแล้วเหมือนกัน เราก็ไปซื้อก็ไม่มีอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ของขาด เฉพาะบางสาขาที่ฉันไปซื้อมันของขาด ที่ฉันเครียดมากค่ะ ของที่ฉันรักมักจะขาด ไม่รู้ทำไม แต่อย่าหยุดทำแป้งนะคะ เหมือนหยุดไปแล้วเลย เสียใจ มา ต่อกันด้วยตัวที่5นะคะ ตัวสุดท้าย ตัวนี้เนี่ยก็อารมณ์ว่าเป็นลิปในตำนานไปแล้วแหละ เพราะว่าใครหลายคน ผู้หญิงหลายๆคนก็ต้องมีนะคะ สำหรับคนที่ชอบลิป matte เนี่ย ก็ต้องเจ้านี่เลยค่ะ matte 7 ซึ่งตอนนี้เขาออก matte มาหลายต่อหลายอย่างหลายต่อหลายเฉดอะไรเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด ทั้ง matte ไม่ matte นู่นนี่นั่นแต่ยังไงเจ้านี้ก็ยังครองใจอยู่ แต่สำหรับบุ๋มเวลาที่บุ๋มทาเดี๋ยวบุ๋มจะไม่ได้ทาแค่เจ้า matte เจ้าลิปตัวนี้ตัวเดียวก็คือจะมีทาแบบสีอื่นข้างในอะไรเงี้ย แต่ว่าขอบปากหรือว่าอะไรเงี้ย ก็จะทาเป็นแบบพวก matte อะไรอย่างงี้ นี่สีของเขาก็ค่อนข้างที่จะติดดี แล้วก็ไม่ได้นูดป่วยจะเป็นคนป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลอะไรขนาดนั้น เราก็อ่ะ เห็นไหม คือจริงๆก็ไม่ต้องสวอตให้ดูก็ได้เพราะว่าใครหลายคนก็อาจจะ เคยใช้อยู่แล้วเคยลองอยู่แล้ว แต่สำหรับใครที่ยังไม่มีหรือว่าใกล้จะหมดแล้วก็ไปซื้อเก็บมาบ้างก็ได้นะคะ มันโอเคมากเหมือนเดิม มันยังดีเหมือนเดิม เราควรจะมีติดบ้านไว้เหมือนยาสามัญประจำบ้าน จบไปแล้วนะคะ 5 ตัวสำหรับที่บุ๋มเอามารีวิวให้ดูในวันนี้เป็นของที่ถูกและดีของ Maybelline New York นี่ทั้งหมด 5 ตัวนี้โอ้ออกแถวออกโทนชมพูหมดเลยเนาะ มีเจ้า palette อันนี้ที่เป็นสีดำๆอยู่อันเดียว ก็ ไปหาซื้อกันได้เนาะ อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆแล้วเราก็แค่รู้สึกว่าเราอยากรีวิวให้ดูเนาะ ยังไงก็ถ้าชอบยังไงก็กดไลค์กันด้วยนะคะ สำหรับคราวหน้าก็จะมาพูดเรื่องอะไรก็ค่อยว่ากันสำหรับวันนี้เราไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย